MeMonster
ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ฟืบ เสียงอะไรนะ คนดูบนอัฒจันทร์ได้ยินเสียงบางอย่างแหวกอากาศดังมาจากข้างหลัง ทำเอาหลายคนสะดุ้งตกใจ ฟืบ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ทุกคนเริ่มมองหาต้นตอของเสียง นั่นใครนะแล้วทำไมนายคนนั้นถึงแกว่งไม้เบสบอลอยู่ตรงนั้น ฟืบ อะอะไรกันเนี่ย เสียงมันดังจนคนดูแทบจะโฟกัสกับเกมตรงหน้าไม่ได้เลย ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนพอเห็นสีหน้าดุดันของเคนตอนแกว่งไม้เบสบอลที่ดูเหมือนอาวุธร้ายแรง ใครก็ไม่กล้าเข้าไปขอให้หยุดดีๆ แม้แต่ผู้ปกครองไม่กี่คนที่มาดูก็ยังรู้สึกเกรง เลยเลือกจะทำเป็นไม่เห็นซะดีกว่า สามเอาเปลี่ยนฝั่ง จบครึ่งบนอินนิ่งที่แปดทีมเยือนยังทำแต้มไม่ได้สกอร์ยังเสมอ ห้าต่อห้า ยาสุชิเบสสองเดินออกจากบ็อกซ์ด้วยสีหน้าหงุดหงิด หลังโดนสไตรเอาท์สามลูกติดรู้สึกอับอายไม่น้อย ถึงจะเป็นมือแปดของทีมที่ไม่มีใครคาดหวังมาก แต่สีหน้าของเด็กปีหนึ่งที่ขว้างใส่เขาตอนนั้น มันทำให้เขาหงุดหงิดเป็นพิเศษ ยูตาลูกของอากิระยังไหวอยู่ไหม โค้ชฮานาดะถามขณะกำลังตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนพิชเชอร์ดีไหม ยูตะที่กำลังใส่สนับอกหันมาตอบอย่างมั่นใจ อากิระยังไหวครับ ยังสู้ได้อีกเยอะ ปืมดีงั้นอย่าให้พวกนั้นทำแต้มได้ เดี๋ยวฉันจะหาทางสำหรับอินนิ่งสุดท้ายเอง โค้ชพูดด้วยน้ำเสียงลึกลับ เซจิโค้ชทีมโยโกฮาม่าไฮจ้องไปที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แกว่งไม้เบสบอลอยู่ไกลๆเขาสังเกตเห็นตั้งแต่แรกแล้ว ทุกครั้งที่เคนแกว่งไม้จะตรงจังหวะกับลูกที่พิชเชอร์ปีหนึ่งขว้างพอดี เหมือนเขากำลังจินตนาการและปรับจังหวะให้เข้ากับเกมจริง ทั้งที่อยู่ไกลขนาดนั้น ดูท่าหมอนี่จะอยากลงสนามเต็มแก่ โค้ชคิดพลางลูบคางอย่างครุ่นคิด อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งก็จะครบภารกิจวันนี้แล้ว เคนพึมพำกับตัวเอง เขารู้สึกว่าสามารถแกว่งไม้ได้ดีขึ้นถ้าได้ดูพิชเชอร์ขว้างจริง มันช่วยให้จินตนาการกับฝึกจริงเชื่อมกันได้ดีขึ้น โดยไม่รู้เลยว่าการฝึกตีของเขาทำให้คนอื่นเข้าใจผิด เคนก็ยังคงแกว่งไม้ต่อไปพร้อมกับดูอากิระขว้างใส่ทูเอ แม้จะขว้างไปเกินร้อยลูกแล้วในเกมนี้ แต่อากิระก็ยังไม่ยอมแพ้ ไม่มีทางที่ฉันจะยอมเสียโอกาสวันนี้ ไม่มีทาง อากิระปีสองร่างผอมสูงรวบรวมแรงใจ เริ่มวินอัพแล้วขว้างลูกพุ่งเข้าไปในถุงมือยูตะ เทีย ลูกถูกตีออกไปแบบไม่นีนักตรงไปที่เบสหนึ่งฮิโรกิแทบไม่ต้องขยับตัวแค่ก้มลงรับก็เอาแรกของอินนิ่งได้ทันที เอาหนึ่งเอาเยี่ยมมากอากิระ ดีมากแบบนี้แหละ อากิระยิ้มกว้างขณะเดินกลับขึ้นเนิน เขาต้องการอีกแค่สองเอาก็จะได้เปรียบในอินนิ่งถัดไป โชคดูจะเข้าข้างเพราะคนถัดมาก็ตีออกได้ง่ายลูกลอยโด่งขึ้นฟ้าแล้วตกลงถุงมือยูตะพอดี เยี่ยมมากยูตะ หนักเอาฝั่งโยโกฮาม่าตะโกนเชียร์กันสนั่น สองเอาอีกหนึ่งก็ได้เวลาตีโต้กลับแล้ว แม้แต่ผู้เล่นในสนามก็เริ่มคึกคัก อยากจะพลิกเกมให้ได้ แต่มีอยู่สองคนบนม้านั่งโยโกฮาม่าที่ดูไม่เข้ากับบรรยากาศเลย คนแรกคือชิโร่ที่กลับมานั่งในดักเอาท์ได้หลังรอดชีวิตจากการฝึกปีศาจของเคน ดูจากเสื้อผ้าที่เปื้อนเลอะเทอะเหมือนคลานกลับมาเอง อีกคนคือไอที่ตอนนี้ทำหน้าบึ้งอยู่ นึกว่าจะได้คุยกันตอนเขาไม่ได้ลงเล่น บ้าเอ้ยเคน จริงๆเธอไม่ได้โกรธหรอก แค่ผิดหวังนิดหน่อยถ้าเขาตั้งใจเล่นเกมก็ว่าไปอย่าง แต่นี่ดันหายไปตั้งแต่จบอินนิ่งแรกโดยไม่พูดอะไรสักคำ เธอเลยตัดสินใจเดินไปหาเคนเอง ไอเดินออกจากสนามที่เต็มไปด้วยเสียงเชียร์มายังลานโล่งแล้วก็เห็นคนที่ตามหาอยู่พอดีเขากำลังแกว่งไม้เบสบอลด้วยสายตาจดจ่อไปที่สนาม ฝึกท่าตีอย่างตั้งใจ หน้าของไอดูอ่อนลงทันที เขาคงอยากลงเล่นมากสินะ เธอคิดในใจให้อภัยที่เขาทิ้งเธอไว้เมื่อกี้ ขณะเดียวกันเคนก็กำลังนับจำนวนครั้งที่เหลือในหัว รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเริ่มล้า แม้จะเพิ่งเริ่มภารกิจก้าวสู่จุดสูงสุด ส่วนที่สองได้ไม่กี่วัน แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยทั้งแผ่นหลังและแขน เฮ้เคนในที่สุดฉันก็หานายเจอ ไอพูดขึ้นรู้สึกหัวใจเต้นแรง แต่เคนมัวแต่จดจ่อจนไม่ได้ยินเสียงเธอ สามเอาเปลี่ยน ผู้เล่นในสนามเริ่มเดินกลับดักเอา เออ ไอแกล้งกระแอมเบาๆอย่างเก้อเขิน เคนหันกลับมาจากสนามเพิ่งเห็นว่าไอยืนอยู่คนเดียวแถมมาหาเขาด้วยเขาตกใจจนหัวใจแทบหยุดเต้นยิ่งเห็นเธอแต่งหน้าสวยขนาดนี้ยิ่งไปกันใหญ่ ดวงตาสีฟ้าสวยของเธอมองเขาอย่างสงสัยทำเอาเขาแทบหายใจไม่ออก ขอโทษนะ เมื่อกี้ฉันมัวแต่จดจ่อไปหน่อย เขายอมรับพลางเกาหัวแล้วยิ้มแย่ๆ ถึงจะสัญญากับตัวเองว่าจะมองไอเป็นแค่เพื่อน แต่ลึกๆแล้วมันก็ยากเหลือเกินบางทีอาจเป็นเพราะตัวตนในวัยมัธยมของเขายังไม่หายไป ไหนจะความรู้สึกที่เคยแอบชอบเธอในชีวิตก่อนอีก ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ถ้าไอเลือกเข้าชมรมแฟชั่นเหมือนที่ควรจะเป็น ฉันคงไม่ต้องมานั่งคิดมากแบบนี้ แต่สุดท้ายเธอก็เลือกชมรมเบสบอลเหมือนกับฉัน ถ้าฉันเป็นคนหลงตัวเองกว่านี้คงคิดว่าเธอเข้ามาเพราะฉันแต่ความมั่นใจในตัวเองของฉันยังไม่มากพอ ด้วยนิสัยมองโลกในแง่ร้ายที่ติดตัวมาตลอด จึงจะพยายามแก้ไขอยู่แต่เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา ไอ ทำไมเธอถึงเลือกเข้าชมรมเบสบอลหรอ ถ้าไม่รังเกียจจะตอบ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงถามออกไป อาจจะเป็นเพราะอีโก้หรือไม่ก็แค่อยากรู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปจากชีวิตก่อนหน้าบ้าง ไอชะงักไปทันทีแก้มของเธอแดงระเรื่อขึ้นมาอีก ดูน่ารักจนฉันต้องกลืนน้ำลาย จะตอบยังไงดีนะ จะให้โกหกว่าชอบเบสบอลมาตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่ เธอเขินจนต้องก้มหน้ามองรองเท้าตัวเอง แต่จะให้บอกความจริงก็ไม่ได้หรอกว่าฉันเข้ามาเพราะอยากอยู่ใกล้เขา ในหัวของไอเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ไม่อยากโกหกแต่ก็ยังไม่พร้อมจะเปิดใจขนาดนั้น เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมายังลังเลว่าจะตอบยังไงดี หือ พอเงยหน้าขึ้นมาถึงระดับไหล่ของฉัน เธอก็เห็นโค้ชฮานาดะกำลังโบกมือเรียกอยู่ที่สนาม เคนโค้ชเรียกอยู่นะ ไอพูดด้วยความมึนงง หือ ฉันหันไปมองเห็นโค้ชหน้าแดงก่ำกำลังโบกมือเร่งที่รีบเข้าไป อ่ะขอโทษนะ ไอไว้คุยกันทีหลังนะ ฉันรีบวิ่งไปหาโค้ชที่สนาม ไอถอนหายใจโล่งอกขอบคุณโค้ชในใจที่ช่วยไว้ทันเวลา แต่ก็อดรู้สึกเศร้านิดๆที่ฉันวิ่งจากไปโดยไม่รู้ความรู้สึกของเธอ ขอให้ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้นะ เธออธิษฐานในใจ โค้ชมีอะไรหรอครับ ฉันถามแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย โค้ชฮานาดะคุณมีเวลา สามสิบ วินาทีในการส่งผู้เล่นสำรองไม่งั้นจะถูกปรับแพ้ ผู้ตัดสินพูดเสียงแข็งไม่แม้แต่จะให้โค้ชพูดอะไร หน้าโค้ชฮานาดะแดงขึ้นอีกแต่ก็อดทนไว้ เขาคว้าแขนฉันแล้วรีบพาไปที่ดักเอา รีบใส่หมวกกับถุงมือนายจะได้ขึ้นไปตีต่อไป โค้ชพูดอย่างร้อนใจ โค้ชตัดสินใจส่งฉันลงสนามเพราะรู้ว่าทีมต้องการอะไรบางอย่างมาจุดประกาย อีกอย่างฉันเองก็ดูพร้อมสุดๆหลังจากวอร์มอัพตีไม้คนเดียวข้างสนามไปตั้งหลายร้อยครั้ง แต่พอถึงเวลาจริงฉันกลับไปยืนคุยกับผู้จัดการทีมซะงั้น เด็กสมัยนี้นี่โค้ชคิดในใจไม่ได้อิจฉาเลยสักนิด ฉันรีบทำตามคำสั่งใส่หมวกกับถุงมือแล้วเดินออกไปที่สนาม ไม่ต้องวอร์มอัพเพิ่มเพราะตั้งแต่เกมเริ่มมาก็เหวี่ยงไม้ไปแล้วราวสี่ร้อยครั้ง จริงๆแล้วกล้ามเนื้อน่าจะต้องพักมากกว่าด้วยซ้ำ ฉันเดินไปถึง batter box จัดท่าทางหมุนไหล่ยืดหลังไล่ความล้าออกจากร่างกาย บนเนิน pitcher คาซยิโร่มองฉันที่ตัวสูงกว่าแล้วพยายามไม่หัวเราะ ตั้งแต่เขาขว้างในเกมนี้ยังไม่มีใครตีลูกของเขาได้แบบเนียนๆเลย และเขาก็ไม่คิดจะให้มันเกิดขึ้นตอนนี้ด้วย เขามองไปที่ถุงมือ catcher สูดหายใจลึกแล้วพยักหน้าก่อนจะ wind up แล้วขว้างลูกแรงเต็มที่ เทีย สไตรค์ ลูกพุ่งเข้าถุงมือ catcher ตรงๆฉันไม่ได้เหวี่ยงไม้เลย แย่ละ ฉันขมวดคิ้วไถออกจาก plate แล้วยืดตัวคาซยิโร่เห็นแล้วก็หัวเราะในลำคอพลางทำหน้าบึ้ง ส่งไอ้ตัวยักษ์นี่ขึ้นมาตีเพราะจนตรอกสินะ ลูกต่อไปความเร็วใกล้เคียงกันแต่วิถีเปลี่ยนไป เทีย สไตรค์ ฉันยังไม่ตีอีกปล่อยให้ลูกผ่านไปถึง catcher แล้วก็ไถออกจาก plate อีกครั้งคราวนี้ยกไม้ขึ้นเหนือหัวแล้วยืดตัวข้างๆคลายกล้ามเนื้อท้อง ดักเอาฝั่งโยโกฮาม่าดูงงๆไม่เข้าใจว่าฉันกำลังทำอะไรในสายตาพวกเขาฉันเป็นทั้งตัวตีอันตรายและแขนขว้างสุดโหดเลยแปลกใจที่เห็นฉันยืนยืดเส้นยืดสายระหว่างลูกแบบนี้แต่ไม่มีใครเครียดเท่าโค้ชฮานาดะที่ตอนนี้นั่งไม่ติดเดินวนไปวนมาในดักเอาไม่รู้จะทำยังไงดี เขาเพิ่งถ่วงเวลาเกมอยู่นานเพื่อเรียกฉันแต่ถ้าฉันโดน strikeout ในสามลูกโค้ชฝั่งตรงข้ามคงเอาไปล้อไม่เลิกสายตาเขาเหลือบไปมองโค้ชโกโตะในดักเอาท์ฝั่งตรงข้ามที่บังเอิญหันมามองพอดีนี่สินะตัวทีเด็ดของแก น่าสมเพชจริงๆ หรืออย่างน้อยเขาก็คิดว่าอีกฝ่ายคงคิดแบบนั้น โค้ชโกโตะยังคงยิ้มสงบเหมือนเดิม เอาหน่อยสิเคน ขอให้ตีโฮมรันให้ได้จะได้ลบยิ้มกวนๆนั่นออกไปสักที โค้ชกำหมัดแน่นจ้องฉันที่เพิ่งก้าวกลับเข้า batter box โอเค ในที่สุดก็คลายตะคริวได้สักทีคราวนี้แหละจะหวดให้เต็มแรง รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นบนหน้าฉัน ขณะหันไปมองคาซึฮิโร่บนเนินพิชเชอร์ ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เคนยืนประจันหน้ากับคาซึฮิโร่บนเนินขว้าง ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่อีกฝ่าย เด็กคนนั้นมีสีหน้าทะนงตัวเหมือนกับคนที่ถูกบอกมาตลอดชีวิตว่าเป็นอัจฉริยะ ปัญหาของพวกอัจฉริยะประเภทนี้ก็คือ พอเจอภูเขาที่สูงกว่าหรือเจออัจฉริยะที่เหนือกว่าเข้าไป พวกเขาก็มักจะช็อกเสมอ คาร์ลอสเป็นคนเดียวที่ตีลูกของฉันได้ รีบๆกลับไปนั่งที่ม้านั่งซะเถอะ คาซึฮิโร่เตรียมขว้างแล้วปล่อยลูกพุ่งเข้าโซนสไตรค์อีกครั้ง สีหน้าของเขาเหมือนมั่นใจว่าชัยชนะอยู่ในมือ สำหรับฉันเวลาราวกับชะลอตัวลงทักษะ ช่วงเวลาสำคัญของฉันทำงานเองโดยอัตโนมัติ ดูเหมือนระบบจะคิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนของเกม ซึ่งก็ไม่ผิดนัก ฉันยิ้มมุมปากขณะที่มองเห็นวิถีลูกอย่างชัดเจน รู้สึกได้ถึงพลังและการประสานงานที่เพิ่มขึ้นจากทักษะนี้ ปัง ฉันใส่แรงทั้งหมดลงไปในวงสวิงไม้กระทบลูกตรงจุดศูนย์กลาง เกิดเสียงกังวานไปทั่วสนามฉันเป็นคนเดียวที่ขยับตัวทันที ค่อยๆวางไม้แล้วเริ่มวิ่งไปที่เบสหนึ่ง ฉันแทบจะรู้สึกสงสารอัจฉริยะตัวน้อยบนเนินขว้าง ความพ่ายแพ้ครั้งนี้จะส่งผลดีหรือร้ายกับเขาก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรับมือยังไงต่อไป เยี่ยม โค้ชฮานาดะกำหมัดแน่นด้วยความดีใจ มองลูกเบสบอลที่เหมือนจะหายลับไปกับขอบฟ้า โอ้ยใจถึงดีว่ารุ่นน้อง มาโคโตะตะโกนชมพลางโชว์กล้ามให้ดู ฝั่งดักเอาท์ของโยโกฮาม่าก็เฮกันลั่น ต่างคนต่างส่งเสียงเชียร์ขณะที่ฉันวิ่งวนรอบเบสอย่างผู้ชนะ ม้านั่งของชูเอกลับเงียบสนิท ทุกคนยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นเอสของตัวเองโดนโฮมรันจากใครที่ไม่ใช่คาร์ลอส คาร์ลอสที่เมื่อครู่ยังดูไม่สนใจอะไร ตอนนี้กลับยืนขึ้นจ้องมองฉันตาไม่กระพริบ ลูกนั้น ในหัวของเขาย้อนภาพเหตุการณ์ซ้ำไปซ้ำมา ตั้งแต่ท่าทางของฉันที่ไร้การเคลื่อนไหวเกินจำเป็น ใช้พลังได้เต็มที่โดยไม่สูญเสียแรงแม้แต่นิดเดียว ถ้ามีแค่นี้ก็คงไม่เท่าไหร่ แต่ความแม่นยำและการควบคุมที่สมบูรณ์แบบจนตีลูกของคาซึฮิโร่ได้ตรงจุดศูนย์กลางไม้ มันคือความเหนือชั้น มันอาจจะดูเหมือนฟลุก แต่คาร์ลอสรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ เขาสัมผัสได้โดยสัญชาตญาณว่าฉันคือ สัตว์ประหลาด ตัวจริง ความเฉยเมยในใจของคาร์ลอสหายไปเหลือแต่ความตื่นเต้นที่หัวใจเต้นแรง หมอนี่แข็งแกร่งจริงๆ ฉันไม่ต้องหันไปมองลูกบอลก็รู้ว่ามันออกนอกสนามไปแล้ว แค่สัมผัสกับเสียงตอนลูกกระทบไม้ก็รู้ทันที นี่น่าจะเป็นการตีที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลยก็ว่าได้ พอวนกลับมาถึงโฮมเพลตทัศยะก็ยืนรออยู่พร้อมยกมือขึ้นขอไฮฟ์ โฮมรันสวยว่าเอส ทัศยะยิ้มกว้าง คือ ทันหัวเราะเบาๆแล้วเดินกลับไปที่ดักเอาท์ถึงจะรักการขว้างมากที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับว่าการได้หวดลูกออกนอกสนามมันก็สะใจดีเหมือนกัน แคชเชอร์ของ ทู เอ ที่ดูสิ้นหวังอยู่แล้วได้ยินทัศยะเรียกฉันว่าเอสก็แทบจะร้องออกมาด้วยความตกใจ เขานั่งยองๆแล้วถามว่าทำไมเรียกหมอนั่นว่าเอสนั่นชื่อเขาหรอ ทัศยะหันไปมองแล้วก็ยิ้มกว้าง ไม่ใช่ใช่หมอนี่เป็นเอสพิชเชอร์หน้าใหม่ของเรา เห็นสีหน้าตกตะลึงของแคชเชอร์ตอนพูดจบทัศยะก็ยิ้มสะใจพวกเราถูกแบตเตอรี่นี้ปั่นหัวมาตลอดได้เอาคืนแบบนี้มันก็สะใจดีเหมือนกันโค้ชฮานาดะเองก็อดไม่ได้ที่จะส่งยิ้มเยาะไปทางโค้ชโกโตะที่ยังพยายามฝืนยิ้มอยู่แต่เขาก็เห็นรอยร้าวบางอย่างในสีหน้าของอีกฝ่ายหลังจากที่ฉันตีโฮมรัน มีได้ดีมากเคนโค้ชดูพอใจมากตอนฉันเดินกลับมาที่ม้านั่งถึงกับยื่นกำปั้นมาให้ทนฉันก็ทนกลับไป ไปวอร์มอัพไหล่ไว้เดี๋ยวจะให้ลองขว้างอินนิ่งสุดท้าย หือฉันรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีไม่คิดเลยว่าจะได้ลงขว้างตั้งแต่เกมกระชับมิตรนัดแรกฉันคิดในใจแต่ก็ไม่มีทางปฏิเสธโอกาสขึ้นเนินขว้างแน่นอนไม่ต้องห่วงครับโค้ชผมพร้อมเสมอ พอกลับเข้าดักเอาก็โดนเพื่อนๆรุมชมกันใหญ่ไอกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆก็เข้ามาให้กำลังใจ มีแค่คนเดียวที่ดูแปลกๆคืออากิระที่นั่งประคบไหล่อยู่ดูเหมือนจะโดนบอกให้นั่งพักอินนิ่งสุดท้ายแล้วให้ฉันลงแทนแต่เขาก็ยังพยักหน้าให้ฉันอยู่ดีชิโร่ มาช่วยวอร์มอัพหน่อย ชิโร่ไม่ตอบอะไรสีหน้าเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วหรือควรให้หมอนี่พักบ้างดีนะฉันคิดในใจรู้สึกสงสารขึ้นมานิดหน่อยยาสุกิเซมไปช่วยผมวอร์มอัพหน่อยได้ไหมครับฉันถามอย่างสุภาพ อ่าได้สิ พูดจบเราสองคนก็เดินไปวอร์มอัพไหล่กันในสนามคาซึฮิโร่ยังดูเสียศูนย์จากโฮมรันของฉันอยู่ลูกขว้างเริ่มไม่คมเหมือนเดิม ทัตสึยะเลยตีโดนลูกได้ในที่สุดแต่โชคร้ายที่ลูกลอยไปเข้ามือเอาฟิลขวาโดนรับได้กลางอากาศเชื่อเสียดายจังหวะดีๆเลยตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เขาเดินกลับไปที่ม้านั่งสำรอง ระหว่างทางก็พูดกับน้องชายไม่กี่คำเขายังไม่ฟื้นดีนายต้องส่งเขากลับไปนั่งเลยนะ จุนพยักหน้ารับก่อนจะเดินเข้าสู่บ็อกซ์ของผู้ตีเขากำไม้ตีแน่นดวงตาแคบลงบ้าทำไมหมอนั่นกล้าตีลูกของฉันแบบนั้นได้ยังไง ขณะเดียวกันคาซึฮิโร่ก็ยังติดอยู่กับภาพที่เคนตีลูกของเขาได้เขารู้สึกอับอาย โดยเฉพาะเพราะก่อนหน้านี้เขาแอบดีใจอยู่ในใจ ฉันจะไม่ยอมให้ใครตีลูกจากฉันได้อีกเด็ดขาด สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม บรรยากาศรอบตัวเหมือนกับว่าเด็กคนนี้กำลังยืนอยู่กลางสนามรบ ฟิว ลูกบอลพุ่งทะยานผ่านอากาศตรงไปยังถุงมือของแคชเชอร์ ราวกับจะทะลวงทุกอย่างเหมือนกระสุนปืนใหญ่ จุนเบิกตากว้างด้วยความตกใจไม่คิดว่าลูกจะมีชีวิตชีวาขนาดนี้ เทียง บ้าจริง เขารีบเร่งฝีเท้าวิ่งไปยังเบสหนึ่งทันที เพราะรู้ตัวว่าพลาดไปแล้ว คาซึฮิโร่วิ่งเข้ามาเก็บลูกที่กลิ้งมาทางเขา แล้วขว้างต่อไปยังเบสหนึ่งอย่างลื่นไหล เอา เสียงผู้ตัดสินเบสหนึ่งตะโกนขึ้น ทำให้ม้านั่งฝั่งโยโกฮาม่าพากันถอนหายใจด้วยความเสียดาย จุนตบไหล่มาโคโตะที่เดินสวนมาบอกให้ระวังตัว ซวยว่าจุน ทัตสึยะพูดพร้อมรอยยิ้มเจื่อนถึงจะไม่ได้เผชิญหน้ากับลูกเอง แต่ทัตสึยะก็รู้ดีว่าพิชเชอร์บนเนินตอนนี้ฟื้นตัวทางใจกลับมาแล้ว ข้างสนามเคนกำลังวอร์มอัพแขนกับยาสุกิแคชเชอร์สำรองเขาเคยขว้างให้ยาสุกิจับมาตลอดเดือนที่ผ่านมา เลยไม่มีปัญหาอะไร ได้เวลาทดสอบทักษะ Lightly Fastball ใหม่แล้ว เพิ่งผ่านมาแค่สองวันตั้งแต่เขาได้ทักษะนี้จากการจับสลากระดับซิลเวอร์ ยังไม่มีโอกาสได้ฝึกจริงจัง และนั่นก็หมายความว่ายาสุกิเองก็ยังไม่เคยรับลูกแบบนี้มาก่อน โอเคยาสุกิฉันจะขว้างจริงแล้วนะ เขาประกาศ ยาสุกิหรี่ตาแล้วตั้งท่ารับเคนขว้างเร็วก็จริง แต่การควบคุมลูกดีขึ้นมากตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาจับ ขอแค่ตั้งใจรับก็ไม่น่ามีปัญหา เคน wind up เต็มที่ก่อนจะก้าวขาแล้วเหวี่ยงแขนออกไป เขาเน้นงอนิ้วตอนปล่อยลูกส่งลูกบอลพุ่งฉีกอากาศไปยังถุงมืออะอะไรเนี่ย ยาสุกิตกระจายเมื่อเห็นลูกบอลพุ่งออกจากมือเคนอย่างรวดเร็ว จนดูเบลอเพราะหมุนแรงมากลูกเหมือนมีชีวิตเต้นไปมาในอากาศ เทีย โชคดีที่ลูกบอลยังเข้าถุงมือแม้จะไม่ใช่จุดที่เขาอยากรับนัก มือของเขารู้สึกชาเล็กน้อยจากแรงลูก ซึ่งเขาประเมินว่าน่าจะอยู่ช่วงต้น หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาลุกขึ้นเตรียมจะถามเคนว่ามันคือลูกอะไรกันแน่ แต่ก็ถูกโค้ชขัดจังหวะ เคนไปได้แล้วถึงตานายขว้าง ครับ เคนโค้งให้ยาสุกินิดหน่อยแล้วเดินกลับไปที่เนิน ยาสุกิมองตามหลัง เก่งขึ้นอีกแล้วหรอเนี่ย กลับมาที่สนามมาโคโตะยืนอยู่ที่เบสสามด้วยสีหน้าหงุดหงิด เขาไล่จนถึงฟูลเคาท์แถมเริ่มจับจังหวะของคาซึฮิโร่ได้แล้ว แต่ผู้เล่นที่เบสหนึ่งดันรับลูกฟาวล์ของเขาได้อย่างเหลือเชื่อ ทำให้เป็นเอาที่สาม ถ้ามีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียว เขาคงทำ อย่าคิดมากเลยกัปตันเรายังนำอยู่หนึ่งแต้มแล้วดาวรุ่งคนใหม่ของเราก็จะขึ้นขว้างแล้ว นาโอกิ อิโตะทอสตอประผมหน้ามาพูดปลอบกัปตันด้วยสายตาเหี่ยวของเขามองออกทันทีว่ามาโคโตะกำลังหงุดหงิด ถึงเวลาสักที เขาว่าอย่างฮึกเหิม ปล่อยให้เขาตีมาเลยเคน พวกเราจะ support เอง ฮิโรกิที่เบสหนึ่งตะโกน โชว์ความกล้าหน่อยโอริยา มาโคโตะเสริมใช้โอกาสนี้โชว์พลัง ยูตะเดินมาที่เนินแล้วส่งลูกบอลให้เคนด้วยรอยยิ้มสงบ ตื่นเต้นไหม เขาถาม ตื่นเต้นไม่หรอกก็แค่เกมกระชับมิตรเอง เคนตอบพลางตรวจลูกบอล ฮ่าฮ่าฮ่าใครก็ได้บอกโค้ชที เคนเอียงคอสงสัยก่อนจะหันไปเห็นโค้ชฮานาดะเดินวนไปวนมาอย่างกระวนกระวาย ภาพนั้นทำให้เขาหัวเราะออกมาบรรยากาศผ่อนคลายขึ้นเยอะ ยูตะบอกสัญญาณก่อนจะเดินกลับไปที่โฮมเพลทเพื่อให้เกมอินนิ่งสุดท้ายเริ่ม ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ หกต่อห้า ฝั่งทีมเยือนโยโกฮาม่านำอยู่ขอแค่เก็บอีก สาม เอาท์โดยไม่เสียแต้มเกมก็จะจบ เริ่มเกม เคนหันไปโฟกัสที่ผู้ตีปรับหมวกให้กระชับนี่คือผู้ตีลำดับ แปด ของ ทู เอ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ขณะเดียวกันในดักเอาท์ฝั่ง ทู เอ ทุกคนต่างงุนงง นั่นมันเด็กที่ตีลูกของคาซึได้ใช่ไหม เขาเป็น pitcher ด้วยหรอ แม้แต่โค้ชโกโตะก็ขมวดคิ้วทิ้งรอยยิ้มอบอุ่นประจำตัว คาร์ลอสเองก็ดูสนใจขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรถ้าเคนเป็นผู้ตีที่เก่งเขาก็คิดว่าอีกฝ่ายคงเป็น pitcher ธรรมดาธรรมดาเพื่อชดเชย คงแค่พักเอสไว้เพราะขว้างไปเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกแล้ว ผู้เล่นอีกคนเสริม แต่แคชเชอร์ที่ได้ยินทัศยะเรียกเคนว่าเอสกลับไม่แน่ใจ เขารู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ แต่ก็ไม่คิดว่าใครจะเชื่อ โดยที่ไม่รู้เลยว่าการขึ้นเนินของเขาทำให้ฝั่งตรงข้ามปั่นป่วนแค่ไหน เคนรับสัญญาณจากยูตะแล้วพยักหน้า เขายกมือขึ้นที่อกแล้วยกเข่าขึ้นสูงก่อนจะก้าวขายาวไปข้างหน้า ขณะเดียวกันก็เหวี่ยงแขนส่งลูกบอลพุ่งไปยังถุงมือของยูตะ เทีย ทุกอย่างเงียบกริบ คาร์ลอสเบิกตาโพลงร่างกายเต็มไปด้วยอะดรีนาลีน ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สอสไตรค์ เสียงผู้ตัดสินดังขึ้นในที่สุด ทำลายความเงียบที่ปกคลุมอยู่ ยูตะรู้สึกว่ามือของตัวเองชาไปหมดจากการรับลูกเบสบอลที่เหมือนกระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้ามา บ้าเอ้ยหมอนี่มันเคยขว้างเร็วขนาดนี้ด้วยหรอ เขามองลูกบอลที่ยังหมุนไม่หยุดแม้จะอยู่ในถุงมือแล้ว เหมือนกับว่าลูกบอลมีชีวิตเป็นของตัวเอง กว่าหลายวินาทีเขาถึงจะตั้งสติได้ แล้วค่อยโยนบอลกลับไปให้เคนถึงในใจจะตกใจแค่ไหน แต่ภายนอกยูตะก็พยายามไม่แสดงออก เขาเคยรับลูกขว้างของเคนมานับร้อยนับพันครั้งตอนซ้อม แต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่เร็วขนาดนี้ มันเหมือนกับว่าในเกมจริงเคนกลายเป็น pitcher คนละคน ลูกดีว่ะ ยูตะตะโกนชม เคนตั้งท่าเตรียมขว้างอีกครั้ง รอให้ผู้ตีตั้งสติกลับมาถึงอย่างนั้นก็เถอะยังไงอีกสองลูกข้างหน้าหมอนั่นก็คงไม่มีทางตีโดนอยู่ดี รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏบนใบหน้าของโค้ชฮานาดะขณะมองไปยังโค้ชฝั่งตรงข้ามที่นั่งอยู่ในดักเอาท์เป็นไงล่ะ เอสคนใหม่ของพวกเรา โค้ชโกโตะรู้สึกได้ถึงสายตาของโค้ชฮานาดะที่จ้องมาเหมือนจะเจาะทะลุหัว แต่เขาก็ไม่แสดงท่าทีอะไรไม่อยากให้ชายหนุ่มรุ่นน้องได้ใจ ในใจเขากำลังคิดหาทางพลิกเกม เพราะนี่คืออินนิ่งสุดท้ายโอกาสสุดท้ายก่อนที่ม่านจะปิดลง สายตาเขาเลื่อนไปหาผู้เล่นที่เก่งที่สุดในทีม คาร์ลอสที่นั่งดูเกมอย่างเฉยชา แต่แล้วโค้ชก็ต้องเบิกตากว้างเมื่อเห็นคาร์ลอสจ้องมองพิชเชอร์ฝั่งตรงข้ามด้วยแววตาตื่นเต้น หมอนี่อยากลงไปตีหรอ โกโตะคิดหนักชั่งใจว่าจะส่งคาร์ลอสลงไปตีในเกมกระชับมิตรนี้ดีไหม เดิมทีเขาคิดว่าคาร์ลอสไม่ชอบเล่นเกมกระชับมิตร คงต้องหวังพึ่งเอสอย่างคาซึฮิโร่เท่านั้น แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้น คาร์ลอสอยากลงไปตีไหม ได้ยินชื่อของตัวเองคาร์ลอสก็หันมาจากสนามทันที คำพูดของโค้ชเหมือนเสียงดนตรีที่เขาอยากได้ยินที่สุดในตอนนี้ เห็นสีหน้าของคาร์ลอสโค้ชก็ไม่ต้องรอคำตอบอะไรอีกเขาเห็นคำตอบชัดเจนอยู่บนใบหน้าของเด็กหนุ่มแล้ว โอเค งั้นนายจะลงแทนคาซึในลำดับการตี สไตรค์สามเอา ผู้ตีเดินกลับดักเอาอย่างมึนงง วางไม้ตีลงโดยลืมถอดหมวกกันน็อกก่อนจะนั่งลงบนม้านั่ง ฉันยังไม่ทันเห็นลูกขว้างเลย เขาพึมพำเบาๆเหมือนไม่ได้พูดกับใคร เด็กคนนั้นไม่มีโอกาสได้เหวี่ยงไม้ตีด้วยซ้ำ โดนสไตรค์เอาท์ในสามลูกเหมือนฝันไปว่ากำลังเจอกับพิชเชอร์ที่อายุมากกว่าหลายปี ทั้งที่ตัวเองก็อยู่ปีสามมัธยมปลาย คาร์ลอสหยิบหมวกกันน็อกขึ้นมาสวมแล้วเดินลงสนามคว้าไม้ตีแล้ววอร์มอัพร่างกายเนื่องจากเขาลงแทนคาซึฮิโร่ที่เป็นคนแรกในลำดับการตี จึงต้องรออีกหนึ่งคนก่อนจะถึงตาตัวเอง น่าเสียดายที่คนต่อไปเป็นผู้ตีลำดับที่เก้าไม่มีใครคาดหวังอะไรจากเขา และก็ไม่ผิดคาดลูกแรกที่เคนขว้างพุ่งตรงกลางสไตรค์โซนด้วยความเร็วสูง ผู้ตีเหวี่ยงไม้แต่ก็พลาดอย่างสิ้นเชิง ต่างจากเพื่อนร่วมทีมเขาตัดสินใจจะเหวี่ยงไม้ตีไม่ว่ามองเห็นลูกหรือไม่ เพราะถ้าไม่เหวี่ยงก็ไม่มีทางตีโดนอยู่ดี สำหรับพิชเชอร์ที่ไม่ชอบเสียลูกเปล่าแบบนี้ ถือเป็นกลยุทธ์ที่ไม่เลว แต่ยูตะเป็นคนเลือกนำเกมให้เคนในตอนนี้ เขามั่นใจเต็มร้อยว่าไม่มีใครในกลุ่มนี้จะตีโดนลูกฟาสต์บอลของเคนได้แม้แต่ขอบลูก ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเสียลูกเปล่าเลย สองลูกถัดมาก็เหมือนเดิม จบลงด้วยความอับอายของผู้ตีที่เหมือนเหวี่ยงไม้มั่วๆ สไตรค์สามเอา ผู้ตีแทบจะร้องไห้ขณะเดินออกจากบ็อกซ์ เห็นคาร์ลอสกำลังเดินเข้ามาเขาตาโตขึ้นมาทันทีความหวังเริ่มก่อตัวในใจ เขากำลังจะอวยพรให้โชคดีแต่คาร์ลอสไม่แม้แต่จะมองเขาเพราะมัวแต่จ้องพิชเชอร์ฝั่งตรงข้ามด้วยสายตาแน่วแน่ ลูกดีมาก วูฮูสู้สู้เคน ม้านั่งฝั่งโยโกฮาม่าตะโกนเชียร์กันเสียงดัง พวกเขาแทบจะสัมผัสได้ถึงชัยชนะที่อยู่แค่เอื้อม ไตเองก็แอบเชียร์เงียบๆหัวใจเต้นแรงขณะมองเคนบนเนินพิชเชอร์ เห็นผลลัพธ์ของความพยายามและการฝึกฝนของเขา เขาเท่มาก เธอคิดในใจ ถ้าเคนได้ยินความคิดนี้ เขาคงหน้าแดงเป็นมะเขือเทศแน่ โชคดีที่ตอนนี้เขาโฟกัสกับเกมโดยเฉพาะผู้เล่นที่เพิ่งเดินลงสนาม บอสใหญ่โผล่มาแล้วสินะ ยูตะเองก็เห็นคาร์ลอสแล้วขมวดคิ้ว เขามีข้อมูลของหมอนี่อยู่ไม่น้อย แต่ก็รู้ดีว่าคาร์ลอสไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายๆ แม้จะมีเคนอยู่ก็ตาม ขอ time out ครับ ยูตะพูดพลางวิ่งไปที่เนิน pitcher มีอะไรหรอ เคนถามด้วยน้ำเสียงสบายๆ ทั้งที่ยูตะดูเครียดสุดๆ หมอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ เขาเป็นหนึ่งในผู้ตีที่เก่งที่สุดในระดับประเทศเมื่อปีที่แล้ว คาร์ลอสโทโร ฉันว่าเราควรจะตั้งใจเดินเขาแล้วไปจัดการคนถัดไปดีกว่า ยูตะพูดพลางจ้องสีหน้าเคน เดินในเกมกระชับมิตรเนี่ยนะ เคนเอียงคอถาม เขาเคยเจอกับคาร์ลอสมาก่อนในชีวิตที่แล้ว แล้วก็โดนหมอนี่ตีโฮมรันใส่ในทัวร์นาเมนต์จังหวัด ถ้าไม่ได้ไดอิจิมาช่วยด้วยโฮมรันสองแต้ม พวกเขาคงแพ้ไปแล้ว เพราะงั้นเคนก็แอบมีแค้นฝังใจอยู่ลึกๆ โดยที่คาร์ลอสไม่รู้ตัว จบคลิปแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ก่อน อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้ล่ะ บาย.